เคยสงสัยกันไหมว่าไม่เฮียอ้าว เคยสงสัยกันไหมว่าถ้าทีมเจ็ดอ่ะมันไม่มีซากุระอยู่ในทีมอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อทีมบ้างแล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อเนื้อเรื่องบ้างวันเนี้ยเราจะมาพูดถึงทฤษฎี what if นี้กันอ่าเราจะพูดว่าทีมเจ็ดอ่ะประกอบไปด้วยคาคาชินารูโตะซาสึเกะแล้วก็อ่าถังขยะสีชมพู แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีซากุระอยู่ในทีมล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่าอ่าเราจะเอาใครมาดีนะเอามาเทนเอาเป็นฮินาตะก็แล้วกันเราเอาเป็นฮินาตะนางเอกของเรื่องมาเทนก็แล้วกันเรามาดูกันก่อนว่าสิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อทีมเจ็ดอย่างที่หนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างทีมเจ็ดอาจารย์คาคาชิเนี่ยจะเป็นอาจารย์ทีมใช่ไหมนารูโตะจะเป็นแรงจูงใจแล้วก็ดื้อกล้าในการต่อสู้ซาสึเกะเป็นอัจฉริยะเย็นชาแล้วก็ยิงส่วนซากุระเนี่ยมันจะเป็นฉลาดทางวิชาการแล้วก็แอบรักซาสึเกะมีอีโก้สูงในช่วงแรกไม่ไม่ไม่ใช่ช่วงแรกหรอกไอสัตว์กลัวทุกช่วงเลยเว้ย ที่เปลี่ยนเป็นเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนเป็นฮินาตะซึ่งบุคลิกของฮินาตะก็คือขี้อายอ่อนโน้มแต่พยายามและมีจิตใจที่แน่วแน่เว้ยความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเลยก็คือหนึ่งเลยก็คือพลวัตของทีมจะสงบขึ้นและสนับสนุนกันมากขึ้นฮินาตะนะมีบุคลิกที่อ่อนโยนแล้วก็รับฟังมากกว่าซากุระมันจึงจะไม่กัดคอนารูโตะหรือว่าซาสึเกะเวลาที่จะทำอะไรเหมือนกับซากุระเห็นไหมอันเนี้ยคือการเปลี่ยนแปลงที่หนึ่งเว้ยและทีมอ่ะมันจะมีความที่กลมกลืนของทีมอ่ะมากขึ้นเว้ยแล้วก็ทำให้คาคาชิอ่ะสามารถที่จะสอนแล้วก็พัฒนาทักษะของแต่ละคนได้รวดเร็วขึ้นเห็นไหมนี่นี่อย่างแรกคือสุดยอดนะแค่ตัดแค่ตัดซากุระออกอ่ะมันก็ทำให้ทีมดูมีความกลมกล่อมขึ้นอ่ะเห็นไหม นี่อย่างแรกนะ เราไปดูอย่างที่สองกันดีกว่าอย่างที่สองก็คือนารูโตะอาจจะมีการเติบโตทางอารมณ์มากขึ้นเพราะฮินาตะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าฮินาตะแอบรักนารูโตะฮินาตะเนี่ยจะ ทุยสนับสนุนและชื่นชมเขาตั้งแต่ต้น เห็นไหม มันจะทำให้ตัวของนารูโตะมีความมั่นใจในตัวเองเร็วขึ้นและก็ไม่โดดเดี่ยวเหมือนต้นเรื่องเพราะว่าอย่าลืมว่านารูโตะมันโดดเดี่ยวเพราะซากุระมันคือมันมันเล็งจะจะเอาแต่ซาสึเกะอ่ะและซาสึเกะแม่งก็ไม่ค่อยสนใจนารูโตะอ่ะแค่นี้นารูโตะก็จะมีการพัฒนาทางด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจที่มากขึ้นเลยก็คือซาสึเกะอาจจะมีความรู้สึกที่เปลเยะขึ้นเอ้าแต่คนถามว่าทำไมอ่ะฮินาตะมันก็ผู้หญิงเหมือนกันไม่ใช่เหรอแล้วมันจะไปเปลเตะต่างอะไรของมันอ่ะไม่ฟังนะเพราะว่าทีมอ่ะมันไม่มีใครตามคอยตามไล่ตามหรือว่าสนใจมันโดยตรงไงเพราะอย่าลืมว่าตอนที่ซากุระมันอยู่อ่ะซากุระมันจะสนใจซาสึเกะใช่ไหมล่ะทำให้ซาสึเกะมันรู้สึกว่าเออมีแรงจูงใจมีคนไล่ตามมันเนี่ยเออมันก็จะรู้สึกว่าเอออย่างน้อยก็พวกนี้มันดูเหมือนเป็นครอบครัวนะแต่พอเอาฮินาตะมาเข้าใจใช่ไหมว่าฮินาตะกับซาสึเกะแม่งไม่เคยคุยกันเลยเว้ยทั้งเรื่องอ่ะไอ้นี่ไม่นับภาคโบรูโตะนะนับเฉพาะในเรื่องของนารูโตะฮินาตะกับซาสึเกะแม่งไม่เคยคุยกันเลย และและแน่นอนว่าพอซาสึเกะมันไม่มีแรงจูงใจเหมือนกับตอนที่ซากุระมันอยู่และซากุระมันแอบชอบซาสึเกะซาสึเกะแม่งก็จะโดดเดี่ยวแล้วก็รู้สึกเครียดง่ายเว้ยแล้วมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้ซาสึเกะแม่งหนีหนีออกจากหมู่บ้านเร็วขึ้นเลยหรือไม่ก็ถูกฮินาตะแล้วก็นารูโตะกลับมาดึงก็คือกลับพามาหมู่บ้านไวขึ้นเพราะฮินาตะไม่ตัดสินใจซาสึเกะเนี่ยเหมือนกับซากุระทำในบางตอนต่อไปก็คืออการต่อสู้ของภารกิจในต่างๆจะเปลี่ยนไปยังไงเหรอก็ภารกิจการแย่งระฆังจากกากาชิ มันจะทำให้ฮินาตะใช้วิชาเนตรตัวเองก็คือเบียวคุกันในการวางแผนแล้วก็รอบคอบกว่าซากุระทีมอาจจะมีโอกาสชนะมากขึ้นเพราะว่ามีการประสานวิชามากกว่าการใช้อารมณ์เหมือนตอนที่ซากุระมันอยู่โอ้โหที่พูดมานี่ไม่มีแต่ข้อดีนะไม่มีข้อเสียเลยเลยเว้ยภารกิจที่ว่าปกป้องซาบุสะ ฮินาตะไม่ได้โดดเด่นในด้านพลังรุกในช่วงอ่าในช่วงนี้มันไม่ได้โดดเด่นเว้ยแต่มีเนตรที่ช่วยมองผ่านหมอกได้มันมีประโยชน์มากในการจับสังเกตของฮาคุเห็นไหมเหมือนฮาคิสังเกตไอ้ซากุระในต้นเรื่องแม่งแทบจะไม่มีบทในฉากนี้เลยเว้ยดังนั้นถ้าฮินาตะมาอยู่ในฉากเนี้ยมันจะมีบทมากกว่าเพราะว่าซากุระมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมีแต่พละกำลังแล้วก็ความสวยเว้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือความน่ารำคาญน่าหงุดหงิดแต่ฮินาตะฮินาตะคือมีหมดเลยความตั้งใจความแน่วแน่ความพยายามแล้วก็มีทั้งเนตรเบียวคุกันด้วยเนตรสีขาวอ่ะต่อไปก็เป็นผลกระทบระยะยาวต่อเนื้อเรื่องมันจะส่งผลอะไรบ้างก็อย่างแรกเลยความสัมพันธ์ของนารูโตะกับฮินาตะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นโดยซ้ำเออเปิดใจยอมรับฮินาตะแล้วอาจจะคบเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้เออใครจะไปรู้ล่ะฮินาตะอาจจะเก่งไวขึ้นกว่าเดิมเพราะได้อยู่กับคนที่เก่งคือนารูโตะซาสึเกะจึงช่วยให้ฮินาตะมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเขาสงสัยว่าฮินาตะไปอยู่ทีมเจ็ดแล้วมึงจะเอาซากุระไปไว้ทีมไหนผมจะขอยกเป็นทีมของคูเรไนก็แล้วกันอาจจะพัฒนาเร็วกว่าเดิมก็ได้ด้านทักษะการต่อสู้ด้านพละกำลังวิชาการอะไรเนี่ยเออที่มันถนัดอ่ะเอออาจจะพัฒนาไวก็ได้แต่ช่างแม่งกูไม่ได้สนหากหากนารูโตะมีใครสักคนที่เชื่อมั่นในตัวเขาแล้วก็จริงจังกับเขาแบบใกล้ตัวระยะประชิดมากเกินไปอ่ะมันก็จะมีทำโอกาสให้นารูโตะเติบโตขึ้นและเร็วขึ้นมากกว่าไทม์ไลน์ปกติที่เราเห็นกันอยู่คุณเห็นไหมว่าแค่เปลี่ยนตัวละครนิดๆหน่อยๆอ่ะแค่เอาตัวละครตัวนึงอ่ะที่มันเป็นเพศหญิงเหมือนกันอ่ะแต่เอาซากุระออกไปอ่ะแล้วเอาฮินาตะมาแทนที่ซากุระในทีมเจ็ดอ่ะทุกอย่างไม่ก็เปลี่ยนแล้วเว้ยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่เรื่องของสมาชิกในทีมนะคุณเห็นไหมว่ามันจะส่งผลกระทบถึงเนื้อเนื้อเรื่องหลักแล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์ของพวกตัวละครในทีมหรือว่าในเนื้อเรื่องมันก็จะสมเหตุสมผลใช่ไหมเพราะแค่คนคนเดียวมันสามารถทำทีมแม่งชิบหายได้เพราะอย่าลืมว่าอีซากุระถังขยะสีชมพูนั่นอ่ะมันไม่ค่อยช่วยเลยอย่างเช่นที่ผมบอกในตอนที่ สู้กับฮาคุอ่ะมันไม่ช่วยอะไรเลยเว้ยมันทำหาอะไรไม่ได้เลยอ่ะที่เห็นอยู่ตอนนั้นอ่ะ <laughs> ที่เห็นตอนนั้นอ่ะที่แม่งบทเด่นๆอยู่ก็มีนารูโตะซาสึเกะแล้วก็คาคาชิแต่ในเมื่อแต่ซากุระแม่งทำอะไรไม่ได้เลยแต่ในเมื่อเราเอาฮินาตะมาแทนในสถานการณ์นั้นอ่ะจะเห็นได้เลยว่าฮินาตะแม่งมีประโยชน์กว่าเพราะสามารถใช้เนตรเบียกุกันความมีประโยชน์ก็จะเพิ่มขึ้นไว้ต่างจากอีเออเออนั่นแหละก็คลิปนี้เราก็มาพูดถึงทฤษฎีที่น่าสนใจกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันว่าอ่าไม่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเกิดว่าเราฮินาตะมาแทนที่ของซากุระในทีมเจ็ดแล้วก็ถ้าชอบทฤษฎีแบบนี้กดไลค์กูไม่ขอเยอะกูขอแค่ยี่สิบไลค์เว้ยยี่สิบไลค์จริงๆเว้ยเจอใหม่คลิปหน้า